สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเจี๊ยบจะพาเด็กๆเรียนเกี่ยวกับทักษะการคิดรูปแบบของสัญลักษณ์ค่ะ สัญลักษณ์หมายถึง สิ่งที่ใช้แทนความหมายของอีกสิ่งหนึ่ง เช่น วัตถุ อักษร รูปร่าง หรือสีสัน ซึ่งใช้ในการสื่อความหมายให้มนุษย์เข้าใจไปในทางเดียวกันค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง สัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงทิศทางก็คือลูกศรค่ะ เด็กๆรู้จักลูกศรกันไหมคะ ลูกศรเป็นสัญลักษณ์ในการบอกทิศทางค่ะ จะมีด้านหนึ่งที่เป็นหัวแหลมเป็นสามเหลี่ยมเสมอค่ะ ทิศทางของลูกศร ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านบน ด้านล่าง เรามาดูชุดคำสั่งสัญลักษณ์ทิศทางง่ายๆกันนะคะ รูปแบบคำสั่ง ยกแขนซ้าย ยกแขนขวา ยกแขนข้างขวาและซ้ายขึ้นด้านบน ยกแขนขวาและซ้ายลงด้านล่าง เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอทำตามสัญลักษณ์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เต้นตามเสียงเพลงเลยค่ะ ทดสอบความจำ ทำตามกันเลยจ้า
Kembali lagi bersama saya, Febri Hands.
ถ่ายคลิปเสร็จแล้วส่งมาให้ครูเจี๊ยบและเพื่อนๆดูกันด้วยนะคะ มีคะแนนให้นะคะครูเจี๊ยบรออยู่นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ